ตอนนี้ กลับ มาอยู่ที่ ไดนาสตี้ไทท็อปนะครับผม มาเลือกดูกระเบื้องนะพี่น้อง จะทำการ renovate บ้านใหม่นะครับ เสี่ยตินเพิ่น renovate เสร็จไปเรียบร้อยเหลือของผมกำลังจะ renovate บ้านใหม่ นี่ครับตอนนี้มาเลือกกระเบื้องอยู่ครับบ่ฮู้ว่า เสี่ยวกระเบื้องสีใดลายใดนะครับผม กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับผมนำพาพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rocky Indie นะครับ กับบรรยากาศเลือกกระเบื้องนะพี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านขายกระเบื้องนะครับ อยู่ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับตอนนี้ก็เลือกกระเบื้องกันอยู่ครับ ให้ลูกสาวกับหลานสาวพากันเลือกเอาอยากได้กระเบื้องสีใด นี่ ตอนนี้กำลังตัดสินใจกันอยู่ครับโอ้ย เนาะ กระเบื้องเยอะครับ
ไล่ไม่เดี๋ยวนี้เด้ นี่เลยนะ นี่บ่ โอ้ย อยากทำยังไงมันอยู่
กำลังหายกันอยู่ครับ ซั่วสิเลือกกันกระเบื้องกันได้นึกว่าสิฆ่ากันตาย มาเบิ่งครับ ว่าจะตัดสินใจเอา แบบไหนนะ เรามีหน้าที่ ทำให้คนอยู่ ปลูกเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ครับอ้าว ผู้อยู่ก็นู่นแหละพากันอยู่กรุงเทพ
มันก็แจ่มอยู่เด้ล่ะถ้าเอาตัวนี้ไปนี่ก็ยังแจ่มอยู่นี่ มันสว่างอยู่ ห่วยมันก็ยากแท้เด้อเนี่ย บ่มีบ้านมึงบ่แสงกูหลงจงโปงเฮียนกูน่ะ
ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ครับ เอา
นี่บ่ อันนี้มันเป็นลายไม้
บรรยากาศครับผม บรรยากาศ การเลือกกระเบื้อง รู้สึกจะแบบ มีอารมณ์ขึ้นมาแล้ว <laughs> คนให้ดูเริ่มมีอารมณ์แล้วเราหลบมานี่ก่อนแล้วกัน นะครับ มาดูโอ้โห สายหมอบครับสายหมอบ อันนี้เขาเรียกว่าเทาลัมโบครับ ดีแม็ก ตัวนี้เป็นตัว 2.5 หรือเปล่า 2.5 ไหมนะครับ นี่ สวยนะพูดถึง แต่งรถไม่ต้องแต่งอะไรมากมายครับแต่งแค่นี้ก็สวยแล้ว นะครับ ส่วนนี้ก็โอ้โหความเงาต่างกันวับเลย รถคันนี้ทำไมมันเงาอย่างวะเนี่ย โอ้โคตรเงาเลยคันนี้ ความเงาต่างกันมากเลยครับ คันนั้นนี่น่าจะเป็น สี จาก โรงงาน นะ ส่วนคันนี้นี่สีจากอู่นะครับ <laughs> นี่ครับ เอาคันนี้มาก็จะ เอาเบาะรถเกี่ยวมาทำด้วยครับ เบาะรถเกี่ยว ดูสภาพเบาะรถเกี่ยวผมเลยอุ้ย พี่น้อง มัน ช่างแบบ โห เละตุ้มเป๊ะ นะ จนต้องแบบ ไม่ไหวอะสงสารคนนั่งก็เลยเอามาทำให้ทำใหม่นะครับ บางทีเราก็ขับด้วยแหละ บรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ฮะไดนาตี้ไทยท็อปเดชอุดม นะครับมากัน มาเลือกดูกระเบื้องครับเพราะว่าจะ renovate บ้านให้แม่ใหม่ เพราะว่า หลังจากที่สร้างผ่านมาแล้ว10น่าจะประมาณ 11-12 ปีนะครับ น้ำมัน ซึมเข้าจากด้านล่างนะครับซึมเข้าจากด้านล่างทะลุกระเบื้องขึ้นมาเลยดันกระเบื้องขึ้นมาเลยเพราะว่าพื้นบ้านเรามันต่ำ พอพื้นบ้านมันต่ำปุ๊บเนี่ย เวลาหน้าฝนปุ๊บ น้ำมันจะ ขึ้นมาจากพื้นดินครับชุ่มขึ้นมาเลย แล้วมันก็ซึมขึ้นมากับ เสาบ้านรอยต่อของ ปูนนะครับรอยต่อขึ้นมาของปูนเนี่ยมันขึ้นมาแบบ เป็นรอยต่ออย่างเงี้ยนะครับระหว่างตัวบ้านกับพื้นบ้านนะฮะ มันก็เลยทำให้ น้ำมันเข้ามาในบ้าน เจิงนองเลยนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกแรงๆปุ๊บ บ้านมันเสมอกับถนนใช่ไหมเวลาน้ำมันระบายไม่ทันปุ๊บมันก็จะท่วมขึ้นมา แล้วมันก็จะเอ่อเข้าบ้านครับก็เลยทำให้ ต้องทำการรีโนเวทพื้นบ้านใหม่นะครับแต่ไม่ได้รื้อนะไม่ได้รื้อไม่ได้อะไรแค่ รีโนเวทใหม่ เฮ้ย นะ นี่มาถ่ายตัวนี้เบื้องน้ำนี่สีขาวนี่ ดูตอนนี้ยังเลือกกันไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้จะเอาแบบไหนอ่ะ เริ่มมีอารมณ์กันแล้วเอา เดี๋ยวจะทะเลาะกัน ผ่านโซเชียลแล้ว
มันจะขึ้นทางท้องหาศูนย์เหรอ
เอาแล้ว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 เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
อยู่ข้างบน
เริ่มมีเสียงแล้ว ให้กันแล้วครับ
อันนี้คุณยาย
<laughs>
คือเป็นยังไงสู
อันนี้กระเบื้องตัวนี้เป็นพวกลวดลายใหม่ครับเป็นลวดลาย
งามเลย
เนื้อใหม่ ตัวนี้ก็ถ้าเอาไปปูก็สว่างอยู่ สีมันก็สีสว่างอยู่นี่ สว่างอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่
ตัวนี้ก็งามอยู่ดิ เอองามเบิดเลยล่ะงามเบิดไอ้ว่างามเบิดจะเกี่ยวแต่ไหน
เอาตกลงแล้วตกลงแล้วเอาตัวนี้ สีนี้
มันมึงหรอก
มื่นก็บ่เป็นหยัง
เอา มัน ไปใส่หรอกเว้ย มันมึนอยู่บ่เวลาถือนะ
ไม่มันก็สิมื่นตัวถึกน้ำเนาะ
แล้วก็นั่ง ก็ตั้งมันมึนโอ้
นี่ถ้าบ่มื่นมันต้องเป็นพวกนี้นี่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 
เป็นกระเบื้องเคลือบเงา
นี่ถ้าบ่มื่น นี่
นี่ถ้าแบบนี้นี่มันจังบ่เมินเนี่ย
ถ้าบ่มื่นคือจังพวกนี้นี่นี่นี่พวกนี้จังบ่มื่นนี่
นี่ม้วนมันเรื่องมันเมิน
พวกนี้มันเคลือบเนาะ
ก็ได้ ข้างล่างนี่บ่
เออตัวล่างนี่บ่มื่น
บ่ลูกชายกูมาหนีตัวหนึ่ง นี่ลูกชายกูมาตัวนี้
ตัวนี้ก็เคลือบ
มีแบบบ่เคลือบอยู่ด้านหน้า
ตัวนี้แบบไม่เคลือบครับถ้าเคลือบแล้วมันจะรื่นนะ มันจะมื่นพี่น้องภาษาอีสาน ผมก็ตีลังกามาทีนึงแล้ว ถือกาน้ำร้อนมือนึงถือกาน้ำร้อนมือนึงถือถ้วยกาแฟ ดีนะกาน้ำร้อนบ่ความ
มันกัน เขาว่าจังไดบ่เมินน่ะ
ตัวนี้บ่ได้เคลือบตัวนี้บ่ได้เคลือบ
แถวนี้บ่ได้เคลือบจักอันเลย
เนี่ยถ้าเอาสว่างก็คือตัวนี้ นี่เอาสว่างก็คือตัวนี้นี่นี่สว่างนี่
คุณยายมักซื้ออะไรเนี่ย ตัวได้เราตัวเด็ก มันจะเบิ่งนั่นนี่เด็กพวกเขาเบิ่ง
ตอนนี้ลูกค้าก็มาเบิ่งกระเบื้องหลายครับ
มันจะเอาตัวไหนกันน่ะ
บางนิ้วมันมักตัวนี้ ตกลงเอาตัวไหนกันเร็วๆบอกเพิ่นแต่ว่าไล่ไม้ตัวนี้ก็สวย
มันเมินอยู่บ่
บ่ก็คือกัน ช่วงนี้เวลาเราไปทำความสะอาดมันก็มือ
บ่ด่าดอกกูนี่สิด่าสู
เออ
รักษา
หายแล้วสิคากันแล้วพี่น้อง เลือกกระเบื้องก็สิคากันแล้ว
แต่มันเบิ่งเห็นนะ
ตกลงได้ยี่บ่นี่เอาไล่ใด
ขั้วในบ้านกูต้องไปหาขั้วอีกกระเทียงเงินอีก
ขั้ว ก็เอาสีเดียวกันไปเมิดบ้านรถ สิเอาหยังหลายสีแท้ เออ ก็เอาตัวเดียวไปเมิดเลยเอาเป็นพื้นเดียวไปเมิดเลย บ่ต้องเอาไปเฮ็ดหลายสีตั้งแต่อยู่เฮียนก็3สี4สีล่ะ
ตรงไหมแล้วบ่ หาสีเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ น่าจะได้กันเรียบร้อยครับโทรเช็คราคากันแล้วโทรคุยกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเกือบจะฆ่ากันตาย ขนาดเลือกผ่านโทรศัพท์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ